หุ้นกู้บริษัท ชโย กรุ๊ป จำกัด (มหาชน) นะครับออกเสนอขายหุ้นกู้อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย 6.2% นะครับเราไปดูรายละเอียดของหุ้นกู้กัน บริษัท ชโย กรุ๊ป จำกัด (มหาชน) นะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์นะครับไม่มีประกันอายุ 3 ปีซึ่งผู้ออกมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน ออกเสนอขายนะครับหุ้นกู้ อัตราดอกเบี้ยนะครับ 6.0 นะครับถึง 6.2% ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยคงที่นะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือน เปิดให้จองซื้อระหว่างวันที่ 24 27 28 นะครับมีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนบริษัท ชโย กรุ๊ป จำกัด (มหาชน) บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้และผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน หุ้นกู้ของบริษัท ชโย กรุ๊ป จำกัด (มหาชน) ครั้งที่ 1/2566 ครบกำหนดไถ่ถอน ปี 2569 นะครับซึ่งผู้ออกหุ้นกู้มีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดไถ่ถอน อายุ 3 ปีอัตราดอกเบี้ยคงที่ร้อยละนะครับตอนนี้ยังไม่เคาะอัตราดอกเบี้ยนะ6ถึง 6.2 ต่อปีชำระดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุหุ้นกู้มูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทเสนอขายไม่เกิน 800,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าทั้งสิ้นไม่เกิน 800 ล้านบาทนะครับและมีหุ้นกู้เพื่อสำรองเสนอขายนะครับเพิ่มเติมอีกรวมไม่เกิน 200,000 หน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 200 ล้านบาท จำนวนหุ้นกู้ที่เสนอขายทั้งสิ้น ไม่เกิน 1 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 1,000 ล้านบาทนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้ BB บวกนะครับแนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2565 ทั้งนี้ผู้ออกหุ้นกู้ จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของผู้ออกหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุหุ้นกู้เสนอขายแก่ผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่ผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เมอร์ชั่นพาร์ทเนอร์จำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์ดาโอประเทศไทยจำกัดมหาชนบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้บริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคาร CIMB ไทยจำกัดมหาชนระยะเวลาการเสนอขายนะครับวันที่ 24 27 28 มีนาคม 2566 วันที่ยื่นแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวน วันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2566 วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีผลใช้บังคับนะครับยังไม่ระบุวันนะแต่เป็นของเดือนมีนาคม 2566 นั่นเองนะครับใครอยากที่จะ ดาวน์โหลดนะครับตัว ร่างหนังสือชี้ชวนนะครับสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะครับ market.set.or.th 3ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็สามารถเข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะครับ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน1ปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญแต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบ หรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิตแขวงจอมพลเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละ1ไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ในปีนี้ก็จะมีเรื่องราวอื่นๆที่ผมจะนำมาเรียกว่าเล่าให้ฟังนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ นอกจากจะเป็นบัญชีธนาคารแล้วนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นกู้แล้วก็คงจะเป็นการพูดคุยถึงหุ้นนะครับ กับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในเรื่องของกองทุนรวมนะครับ การซื้อหรือการลงทุนในหุ้นกู้นะครับรวมถึงการประกอบธุรกิจหรือภาษีต่างๆนะครับที่เป็นเรื่องใกล้ตัวของเราท่านๆนะครับก็คงจะนำมาฝากกัน นะครับเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ